สวัสดีครับพบกับช่องของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานด้วยรีโมทกันนะครับปกติแล้วรีโมทก็ ของเจ้าเครื่องนี้มันก็จะเป็นการตั้งเวลาสักส่วนใหญ่นะฮะก็คือ ตั้งเวลาในการเริ่มต้นการทำงานเช่นเราจะ ดูดฝุ่นในห้องนี้ในเวลาประมาณกี่โมงอะไรฮะก็ตั้งเวลาได้นี่ผมตั้งไว้ประมาณ 11:45 แต่ มันมีฟังก์ชันที่ มันมีเลือกจุดเป้าหมายประมาณนั้นนะฮะใน โซนก็คืออยากให้มัน กลับไปที่แท่นชาร์จก็ได้เช่นกันนะฮะตอนนี้คือมันทำความสะอาดอยู่กินขาผมอยู่ตอนนี้ ผมจะสั่งมาให้มันกลับไป ที่แท่นชาร์จนะแท่นชาร์จแบตอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่เดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาจะเป็นยังไง พอดีผมมืดนิดนึง ตอนนี้มันก็ทำงานอยู่ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมจะกดรีโมทให้ไปกลับไปที่ชาร์จนะฮะ คือปกติแล้วถ้าแบตมันเหลือประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ 10% เหลือประมาณนะ 15% เขาจะวิ่งกลับไปหาที่ชาร์จเองนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้รีโมทสั่งฮะว่ามันจะกลับไม่กลับลองดูเลยฮะไป เขาจะเลิกดูด นี่คือเขาจะหาช่องทางที่จะไปที่ตัวชาร์จนะฮะ ก็คือต้องเหลือแบตเตอรี่ไว้พอสมควรเหมือนกันเพื่อจะ วิ่งหาจุดชาร์จ นี่ก็ มีความงงเหมือนกันนะฮะไม่ได้วิ่งไปได้ทีเดียวพอเจอเหมือนก็ น่าจะเป็นสัญญาณ วิทยุหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ถึงจะ ค่อยๆคืบคลานเข้าไปให้มันตรงจุดนะฮะ ก็คือไม่ได้เร็ว วิ่งเร็วปื๊ดแล้วก็ออกมาเลย ก็คือแบบ ไปเรื่อยๆฮะ ยังค้นหาอยู่ฮะแต่ผมว่าวิ่งตรงพอสมควรนะ ตรงปลิวเลยนะนี่คือไม่ได้จัดไม่ได้จับอะไรทั้งนั้นนะวิ่งไปเองนะฮะ ถือว่ากลับไปชาร์จเองอัตโนมัติแบบอัจฉริยะพอสมควรเลยฮะแบบนี้ เริ่มใกล้เข้าแท่นชาร์จแล้ว ปึ๊บ ชาร์จเรียบร้อยนะฮะพอชาร์จไฟเขาจะกระพริบทุกอย่างก็จะหยุดหมด ถือว่า ใช้งานได้ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อให้เห็นว่ามันกลับมาจริงๆผมจะกด auto เพื่อให้มันออกไปทำงาน นี่ออกมาจากจุดแล้วฮะ ก็คือทำหน้าที่ดูดฝุ่นต่อไป คือห้องนี้ค่อนข้างจะรกพอสมควรเพราะเป็นห้องดนตรีนะผมมันจะมีเครื่อง อุปกรณ์อยู่ค่อนข้างจะเยอะซอกมุมมันก็จะ เข้าไปดูดยากพอสมควร แต่ว่าก็ เวลาที่จะดูดจริงๆผมก็จะยกของออกพอสมควรเดี๋ยวผมจะสั่งมันกลับไปอีกรอบนึง ว่ามันจะกลับได้ไหม ปึ๊บ อันนี้กดที่รีโมทนะฮะ กดรูปบ้านนี่แหละ พอมันเข้าโซน ที่ ตรงเห็นไหมฮะวิ่งตรงเลยตรงเลยฮะไปแบบตรงๆเลย ไม่มีปัญหา แต่ก็อาจจะคืบคลานช้านิดนึงไปเรื่อยๆ คือตอนนี้ก็ปิดระบบการดูด ทั้งหมดนะฮะก็คือใช้แค่แบตเตอรี่พอเพียงพอที่จะเดินกลับไปชาร์จนะฮะเข้าแท่น โอเค ไม่มีปัญหาผมจะชาร์จทิ้งไว้นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ผมใช้งานมันพอสมควรละ คือยังไม่ได้ชาร์จเลย แต่ว่าห้องก็ถือว่าสะอาดใช้ได้นะฮะแต่ว่าเรื่อง ชุดของ การ ถูพื้นผมอาจจะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ตรงที่ว่าน้ำมันใช้ระบบน้ำหยดนะฮะมันจะหยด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 ไปเรื่อยๆคือพื้นบ้านมันจะเป็นแบบไม้ ลามิเนตแบบนี้นะฮะ มันก็จะมีน้ำกองอยู่เป็นจุดๆมันก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องดูดฝุ่นผมว่าเยี่ยมเลย นะฮะประมาณนั้นสำหรับตัวนี้นะฮะในราคา 1,915 บาทนะครับที่ผมซื้อมาตัว ยี่ห้อมันเป็นภาษาจีนผมไม่แน่ใจว่ามันเขียนว่าอะไรแต่ว่า ใช้งานได้ดีมากนะฮะสำหรับ คือ option เหมือนกับราคาประมาณ 20,000 ประมาณนะฮะ คือทำได้เหมือนกันเลย ก็วิ่งกลับแท่นเองอะไรประมาณนั้น ก็รูปทรงอะไรก็ดูแข็งแรงแล้วก็ ใช้ได้จริงๆ เดี๋ยวจะดูว่ามันทนมากแค่ไหนเดี๋ยวค่อยๆอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยู่ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามัน ยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมครับไปก่อนครับ